อ๋อ แจ๋วครับผม หมายเด็ดๆครับผม นี่ พุ่นครับ หลังพุ่นครับ เดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวยามหลังนี้กันครับผม พี่น้องเอาแล้วครับมาแล้ว แจ๋วครับแจ๋ว ติดแล้วครับพี่น้องติดแล้ว ไปเสียมไงพี่น้องไปเสียมไง เอาพี่น้องมีรุ่นอีกแล้วครับ มีรุ่นอีกแล้ว ติดครับผมติด ปลาเสียมเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ลงท่ง Channel สู่ผู้สู่คน ครับพี่น้องมื้อนี้พามาปักเบ็ดครับพี่น้อง ปักเบ็ดไม้ห่วย เบ็ดยี่สิบหลังครับพี่น้องเบ็ดยี่สิบกว่าหลัง นะครับผมได้เงียหวกมาเหลือจากคลิปที่แล้วแล้วครับ เงียหวกเหลือบ่หลายหรอกครับ ก็เลยเสียดายก็เลยว่าเสียวมา ลองเบิ่งอยู่ไม้ห่วยไม้ห่วยตรงนี้ใส่เงียหวกตั้งแต่ อ่า ตอนแรกนะครับตั้งแต่ทุนละทุนแห้งแรงแต่ว่าฝนมานี่ น้ำมันเต็มตลอดครับเต็มห้วยผมไม่รู้ว่า อาจจะเป็นยังไงนะครับน้ำก็ยังขุ่นอยู่นะครับสิมาลองปักเงีย เงียหวกลองเบิ่งนะครับเบ็ดซ่ากว่าหลังครับพี่น้องไปไปลุ้นน้ำกันไปเบิ่งน้ำกันครับ ฟังสั้นอุปสรรคแน่น้อยเนี่ย ไม้นี่ อันนี้น้ำมันขึ้นมากพี่น้อง น้ำขึ้นมากคักนะครับ ที่มันคือ ปกตินี่น้ำที่อยู่ถึงกว่านี้น้อยนึง นะครับยังพ่อมี ของยางอยู่นะครับแต่นี้มันมันขึ้นมาแล้วมัน มันเลยเห็ดให้ยางลำบากนะจักหน่อย หัวนะครับ ขอหางเหมือนเดิมครับผมพี่น้อง อุ้ย เต้นดีตัวละ เห็นมาเน่าๆก็ได้ เบ็ดนี่ผมใส่เบ็ดเบอร์สิบห้าด้วยครับพี่น้องตาโชคคุณ ร้อยครับผม ไม้นี่นี่ใส่ ช่วงตอนแรกครับ เงี้ยหัวตอนนี้ครับ กิน มีกับไม้สวยดีครับพี่น้องทำเล่ นะครับดินทรายไหลลงพอดีนะครับ ตัวนี้เป็นนู่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมเสียมาใส่เงียปูอยู่พี่น้อง เจอกันละเงียปูนะครับสำหรับดินทรายไหลลงสิ เดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ้งนะครับ เอา หลังครับ ข้างกันพี่น้องใกล้ๆกันนี่แหละ ฟังมันลงยากครับ หกจักหน่อยพี่น้อง โอ้ โอ้ ขี่มันยางสะดวกสบายครับ ลำบากแน่จักหน่อยครับ นี่ครับพี่น้องเหี่ยหัวเข้าก่อหางคือเก่าเหมือนเดิมครับ เรียบร้อยครับผม อ๋อ แจ๋วครับผม เดี๋ยวเขาใส่ขึ้นไปเรื่อยนี่แหละครับใส่ขึ้นไปทาง เพราะว่าท่านได้เห็นคนมาใส่ตรงพี่น้อง ตั้งแต่หลังฝนตกนะ โอเคครับ นี่ครับพี่น้องครับ หมายเด็ดๆครับผม นี่ ได้บูปลาลงมาครับ โอ้ทางยากนี่พี่น้องปลานะครับ สวบแพอยู่ตรงนี้ทั้งหนานะครับ หลายเติบอยู่ แต่บ่รู้ว่าสิเขามากินเบ็ดห้องบ่ ทำเล นี่ครับของห้องเปิด เอาเดี๋ยวพี่น้องครับมือแรงนะครับจังมาลุ่นมาเบิ่งน้ำกัน นะครับว่าสิเป็นจังใดนะครับผมสิยามอยู่ รอบสองรอบนี่แหละนะครับสำหรับมือแรงนะครับจะออกมาลองจอบเบิ่งอยู่นะครับ เอาเดี๋ยวพอกันมือแรงครับพี่น้อง สวัสดีกันตอนแรงๆครับพี่น้อง ในเวลาของการมา เลาะยามเบ็ดในรอบแรงครับ ไปเบิ่งไปลุ้นน้ำกันว่าสิเป็นจังใด นะครับ เอาไปชมครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องโอ้ยร่องรอยการสวบ หอยตรงเตียนเลย ปาดครับปาด หลังนี้รอนครับพี่น้องโอ้พี่น้อง พุ่นครับพุ่นครับ หลังพุ่นครับ เดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวยามหลังนี้กันครับผม เดี๋ยว รุ่นครับพุ่นพุ่นพุ่นโอ้ยพุ่นพุ่นพุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปพี่น้องเอาแล้วครับมาแล้ว เจ๋วครับเจ๋ว ติดแล้วครับพี่น้องติดแล้ว ไปเสียมไงพี่น้องไปเสียมไง อ๋อเสียมไงครับ อือหือ จำครับจำกินมินแท้ บ่ขาดบ่นี่ มาครับมา มาครับมา เอ้ยสวยครับ ยังจำครับ นี่ ปลาเสียมใหญ่ครับผม เอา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 ดินแท้ดินแท้ โอ้ตัวสวยครับพี่น้อง นะครับยังงามเลย เสียมใหญ่ฮะ หาแต้มแรกของค่ำคืนนี้ครับ อย่างมันต่อไปพี่น้องขออนุญาตเก็บครับ เอาพี่น้องมีรุ่นอีกแล้วครับ มีรุ่นอีกแล้ว ติดครับผมติด ปลาเสียมเหมือนเดิมครับ เอา เก็บอีกแต้มครับผม <coughs> โอ้แม่ง แม่งครับแม่งแม่ง หามึงตั้งเงี้ยกัน มา บาดนี่นั่น เสียมหน่อยครับผม โอ้ตัวแดงงามครับ เอา เอา เรียบร้อย อีกหนึ่งแต้มครับผมเสียมหน่อย โอ้ตัวนี้ก็งามครับพี่น้อง ตัวมกแสบขนาดเลย เอาขออนุญาตเก็บนะครับบัดนี้ มันกินจนที่ซอยมันแล้ว พี่น้อง อีกเดี๋ยวแล้วครับ อีกอีกแล้วมีแต้มอีกแล้ว ครับอุ้ย เสียมปะเสียม เอาตัวนี้ก็กินมินแหละ อยู่บ่ล่ะ โอ้ผมดูกินมินมินนี่ โอ้ยหลุดแล้วเนาะ โอ้หลุดแล้วเนาะหลุดแล้วเนาะโอ้บ่หลุดจบเจือ โอ้ยตัวน้อยครับ นี่ จะไล่ครับเงียงมัน ปักได้ให้กันครับปลาเสียม ครับ สามตัวแล้วครับสามแต้มแล้วครับพี่น้องปลาเสียม โอ้มันกินเงี้ยหัวกี่แท้ปลาเสียมนี่ ปลาแล่นออกครับว่างั้น บุญเลย ยังอยู่ น้ำคุณตีมลง ยังหัวเข้าตายครับ หลังนี่ ที่ได้เสียบไหมครับพี่น้อง อ่ะสำหรับผลงานคืนนี้ครับพี่น้อง ได้ตาปลาเสียมอ้อยต่อยครับนี่ครับ เสียมตัวงาม ตัวน้อยก็มีนะครับ นี่ตัวนี้ตัวตัวใหญ่ครับครับพี่น้อง อ้วนตัวใหญ่นะครับ ส่วนนี้ก็ลูกสมุนมันให้สามตัวครับสำหรับคืนนี้ แต่ปลาเสียมนะครับ อ่ะรอบเดียวครับพี่น้องคืนนี้นะครับ ที่จริงผมว่าจะใส่ ยี่สิบหลังนะครับเอาไปเอามาเหลือสิบกว่าหลังครับพี่น้อง เอาสิบกว่าหลังเขาก็มีแต้มอื่นก็จังมาเบิ่งมาลุ้นกันอีกว่าจะเป็นกันแนวใด นะครับสำหรับคืนนี้ก็ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีกันตอนเช้าๆครับพี่น้องครับ มากูเบ็ดครับในเวลาของการกูเบ็ดยามเบ็ดเฮา นะครับหลังจากเมื่อคืนก็ รอบเดียวนะครับ ว่าสิตั้งใจว่าสิจัดรอบเดียว นะครับก็ได้ปลาเสี่ยมไปสามตัว สำหรับเช้านี้ก็ มาเบิ่งมาลุ้นนำกันว่าสิเป็นจังใดนะครับ นะครับหลังแรกครับตอนพี่น้อง ฟังมือดีดีครับ ผมมือไปหลายรอบเลยเมื่อคืนนี้ หลากอีเลีย หลังนี้ก็ เงียบครับหลัง อืมเป็นช่วงเงียบๆแล้วพี่น้อง เงียบเงาสิเนาะ นี่ครับมื้อเช้าบรรยากาศดีดีครับ พี่น้อง ป่าง่อมครับ นี่เมื่อคืนติดหลังนี้ครับปลาเสี่ยมใหญ่ เช้านี้เงียบ อืม สวบขึ้นทั้งป่าพี่น้อง เข้าเบ็ด ตายทางนี้บ่มีจักโตเลยครับ เนี่ยพี่น้องทำได้ครับ เดี๋ยวต้องมีไม้แก้มือจากมือครับ น้ำใสแล้ว น้ำใสแล้วเหมาะสำหรับการใส่ เหี้ยปูแล้วครับ โอ้ยบ่มีเลยครับทางนี้ เรียบร้อยครับพี่น้อง หลังสุดท้ายแล้ว บ่มีจักโตครับโอ้ยปลาบ่กินเบ็ดครับ หย่อนอย่างเดียวเลย ทางโคโลเลยครับมื้อนี้เช้านี้ บ่ทาครับบ่หมานครับ แห้งครับแห้วครับ เอาสิแม่นไว้นี่แต้มกับมื้อคืนนี่แหละครับพี่น้อง เบ็ดเท่ากับสิบกว่าหลังนึงนะครับผมบ่ได้ว่าครับ มื้อเช้าอาจจะประมาณนะครับ คืนอาจบ่ได้บ่ได้เลาะเปลี่ยนเหยื่อเบิ่งหลายรอบนะครับ อาจจะเป็นไปได้นะครับเช้านี้ อ่ะโอเคครับผมพี่น้อง เดี๋ยวก็สิลงให้พี่น้องเบิ่ง ช่วงเมื่อคืนนี่แหละครับน้ำ นะครับเพราะว่ากินเมื่อคืนเช้านี้ก็แห้วครับผม
เดี๋ยวสิมาแก้มือครับด้วยเหยื่อใหม่นะครับวิธีแบบใหม่นะครับสำหรับไม้นี่ก็เริ่ม ปลาก็เริ่มหลายแล้วครับ โอเคครับผมพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ